จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับ WWE 2K16 ครับผม ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกๆท่านรอคอยแล้วนะครับ ขอกันเข้ามามากมายเหลือเกินนะฮะ และก็แน่นอนครับผม career mode ทั้งที นักมวยปล้ำในตำนานครับผม นักมวยปล้ำในตำนานไม่ใช่สโตนโคนะสโตนโคก็ตำนานแต่คนนี้ตำนานกว่าครับตำนานนานครับผม น้องแมนนั่นเองครับผม กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับนักมวยปล้ำนะครับผมสุดเถื่อนนะฮะหลังจากสร้างตำนานนะผมเปรี้ยงปร้างในภาค 15 นะครับผมภาค 16 เขาก็กลับมาอีกครั้งกลับมาทวงเข็มขัดของเขาคืนนะครับย้อมผมทรงใหม่ด้วย แต่ลายสักเหมือนเดิม <laughs> มาลุยกันเลย เจอกับไทเลอร์บลีสไอ้บ้าเซลฟี่นะฮะอะไรของมึงวะ คือนี่มันยากตรงไหนวะฮะ จับล็อก side headlock ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมพูดมั่วครับ <laughs> กระแทกไหล่ก็ให้ โอเค บิด นี่ย่อลงไป อ่าฮะไม่รู้คือกูเรียกอ่าฮะ <laughs> โอ้ยจะบิดคืนโอ้ยเหี้ย จับมา suplex โอ้ยขาติดเชือกอีกนะฮะ หลังแอนเลยครับผมไทเลอร์บีทเหรอเซลฟี่เหรอเซลฟี่ตีนกูดิเซลฟี่ตีนกูไหม โอ้อะไรอะไรอะไรของมึง <laughs> ผมยังไม่คุ้นชินนะครับ มันช้าครับ ไม่รู้ว่าตัวมันช้าหรือว่าระบบใหม่มันช้ากันแน่นะครับ ถ้าอะไรนาย ทำอะไรเขาจับแมงล็อกคอ จับใส่อึบจำบึบ <laughs> ไอผมก็ไม่มีความรู้มากมายนะครับ เรื่องท่ามวยปล้ำนะครับ กระทืบซ้ายกระทืบขวาไปครับ back clothesline เข้าให้ไอสัตว์ clothesline เข้าให้มาจับใส่ท่าประจำตัวก่อนนะฮะ ท่าอะไรวะ วิโอ้โห <laughs> ฟาดเอาไว้สัตว์ฟาดแม่งเข้าไป ตายยังตายหรือยังฮะ ตายหรือยังกดให้จานนับ เรียกจานเลยนะ two โอ้โหยังไม่ได้อีกครับ หมดฟงหมดฝึกอะไรช่างหัวมันครับเรามาลุยกันเลยดีกว่าของจริงมันดีมันเจ๋งกว่าเยอะ <laughs> ดูครับผม
The following tag team contest is scheduled for one fall on the way to the ring
<laughs> น้องแม น ลุยเลย
from Thailand,
from Thailand
Mountain Man.
น้องแม
Four of
น
WWE's finest squaring off in what will assuredly be an exciting tag team encounter.
yeah ตรง นี้ตรงนี้ อ่าฮะ
These teams looking to make a mark here in the tag team division.
<laughs> อ๋อสุดเท่เลยว่ะเป็นการแข่ง tag team ครับผม
Both legal men are in the ring and set to start things off here.
ฮิเดโออิตามิแล้วก็ ฟินบาลอ
We're ready to go.
กูกระทืบก่อน นะกูไม่สนใจอ่ะใครเป็นใครอ่ะว่าไงอีหนูกระทืบแหลก
Oh man, that's gotta hurt.
โอ๊ย ไอ้ที่นี่เขาเป็นแชมป์ด้วยนะครับ NXT reverse ได้
Oh, out of nowhere.
สวยงามจับมายังไงยังไงเอาเฮีย
Oh, wait, nice reversal.
โอ้ โอ้
Watching Hideo Itami
กระทืบครับอิตา มิกระทืบครับ
ever since he came to the States, and I think I can confidently say that he knows more moves than maybe anybody else on the roster.
ท่า ไม้ตายหลักของเรา คือการกระทืบ ทำไมผม ต้องมาวุ่นวายกับ NXT ด้วยวะฮะโอ้ย นี่ไง
Oh, out of nowhere.
ฟาดแม่งเลยสัตว์ reverse ครับสุดตีเลยครับท่านี้ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันมีรอยจ้ำๆแดงๆตรงที่
Oh.
หน้าอกด้วยครับ
No, wait, nice reversal.
มันเป็นเหมือนกับ แบบว่า
Hideo Itami showing us how to get it done.
มันแดงอยู่แล้วหรือผมกระทืบมันเลยแดงวะ อุ๊ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
Nicely rung there.
โอ้ยไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเว้ย tag เพื่อนก่อน tag เพื่อนเอาไอ้เหี้ยแต่ tag เพื่อนไอ้สัตว์ โอ้
With a diving assault.
ย
He makes the tag.
เพื่อน โอเค โอเคโอเค เพื่อนจัดการเพื่อนจัดการโอ เค
What do we got here?
The referee getting involved now.
ตัดกูออก แล้ว จะออกจากเวทีนะฮะอ้าวสวยงามแล้วสิลงไปกระทืบมันกันเย่ กระทืบสิครับกระทืบสิครับ
Oh, out of nowhere.
วิ เล่นเพื่อนกูเหรอเล่นเพื่อนกูเหรอ
Baron Corbin can't be enjoying this. This is a level of destruction no one was expecting.
วิที่นี่มันเก่งเว้ย สัตว์ ไอ้ฟินเนี่ยไอ้ฟินบา
I certainly didn't expect to see this kind of damage.
ลอเนี่ยมันเก่ง บาล อบาลอชกแม่งไม่สนใจเพื่อนเรา
Well, we're on the move here.
ศัตรูชกแหลกอะ
Look at this. Could it be?
โอ้อะไรวะอะไรวะอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่ท่ากับผมเว้ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้
Finn Balor scores with a tremendous move.
โ หไอสัตว์นิ่งเลยกู นิ่งเลยมันใช้ท่าประจำตัวนะ
His partner's being punished and he's seen enough.
ครับ signature move มันจะใช้ท่า ไม้ตายกับผมครับ
Finn Balor making his statement as we speak.
อุ้ย ทำอะไรมาทำอะไร ทำอะไร <laughs> อะไรพลิกได้เว้ย
Oh, out of nowhere. And he might have to do this by himself.
เฮ้ย tag หน่อย tag เพื่อนก่อน
His partner doesn't have much left.
tag เพื่อนก่อนเอาเฮียเอ้ยอะไรของมึงวะ
Boy, he just got...
And that's why it's called high risk, ladies and gentlemen.
โอ้ ปุ่ม tag กับปุ่มขึ้น
King, I don't think Finn Balor's opponent would share the same appreciation for the coup de grace.
เชือกแม่งปุ่มเดียวกันครับไอ สัตว์
And he goes for the pin.
นั่น
There's the count.
อ้าว โอเคเพื่อนเรามาช่วยไว้ได้ไม่งั้นเสร็จแล้วครับป่านนี้
Because of action like this.
อ้าวชิบหายแล้วตอนนี้คือมันจะกดผมนะฮะเพื่อนเรากำลังวุ่นวายกันอยู่ นอกสนามโอ้มันขึ้นเชือก
He's going to take a chance here.
ครับ
Yeah, I don't know if this is going to be worth it or not.
มันขึ้น เชือกครับ เฮ้ย เฮ้ย
Look at Finn Balor making his move.
ช่วย ด้วย
Oh, that's it.
โอ้
It's got to be it.
นี่ถ้าไม่ตายมันครับ
Finn Balor. Now that's a finishing move, people.
ชิบหายแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย แล้วจับเชือกได้ไหมเนี่ยเออ
His partner's being punished and he's seen enough.
โอเคโอ้ โหเฮียผมจะแพ้เอานะครับ แต่เพื่อนมาช่วยไว้ทัน ครับ
Here we go.
คานเป็นหมาครับ ตอนนี้
Everybody's in the ring now. Quick thinking to avoid that.
นี่ไง
One move after the other.
นี่ไงสัตว์เอ
Devastating.
้ย
This is hard to watch. This is going to be bad.
ขอ ในจังหวะ ขึ้นแล้ว
He's in full-on attack. Will you attend the WWE event live? Just like we are here tonight.
spear แม่งเลยเอ้า
This is wonderful.
ไอ้เหี้ยผม spear มัน reverse ครับ
Look at this energy from Finn Balor.
Look at these moves. This is
ไอ้เหี้ยผมจะ spear ว่าวแม่ง reverse ได้
awesome. I don't know how he does it. I've been in the business a long time, and I haven't seen anyone.
นี่ไงสัตว์
Counter.
We're looking at complete domination here.
มา เรียบร้อย เรียบร้อย แล้ว
And that shot was dialed in.
กดก่อน spear แล้วครับ
Going for the cover.
one two ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ตีหิตไอ้สัตว์เอ้ยมันไอ้ฮิเดโออิตามิมันมา
And that'll give you a negative attitude.
นี่ไง มากวนตีนครับ
Tonight, Hideo Itami heads for the top rope.
โอ้ โอ้
I think everyone knows how that must feel.
โอ้ <laughs> มา tag ก่อน โอ้โอ้ย tag ก่อนเร็ว tag กูจะ tag ขึ้นเชื่อหาแม่มึงเหรอวะ
You can bet every superstar on the roster is crowded around the monitors in the back to see which one of these guys comes electric.
อุ้ยโอ้โหยี่ทีเดียวสองกูรำคาญมาก เลยคนมันจะ tag นะฮะ
Look at the back of my arm, Cole.
อ้าวมันจะเล่นผมนะครับ
Look at the goosebumps. I love this. Look at this hang time.
โอ้ย
Incredible. We're looking and into the cover.
ดู ดูเอ้ากรรมการไม่ได้นับนะครับมันกดมันมัวแต่คุยกับไอ้นั่นอยู่นะฮะ
1,
ก็
2, 3.
มันยืนทำอะไร
They did it.
วะ
They won the match.
เพื่อนเรามันยืนมองครับแต่จบเถอะไอ้เหี้ยแมตช์มันนานครับแล้วผมไม่ ชอบปล้ำ tag team อ่ะ
Oh, they threw everything they had at each other.
เวลาจะกดมันชอบมีคนมาเสือกอยู่เรื่อยนะ
Oh, boy. Well, I don't know. One of those WWE competitors.
ครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบปล้ำ tag team ครับ
Please welcome my guest tonight.
เอาครับผมมีสัมภาษณ์ด้วยนะฮะอะไรอะ
Let's talk about what happened out there tonight. You just finished your first match in an NXT arena.
มาสัมภาษณ์กูเนี่ย นะ first match
So how did it feel?
<laughs> คือรู้สึกยังไงครับปล้ำแมตช์แรกอ๋อมันมีเลือกคำตอบได้นะครับเลือกผมเลือกแบบยิงๆว่าเดี๋ยวผมอยากเป็นคนชั่วนะครับ
You just saw a future WWE champion, the future face of the company, the heir apparent of the WWE.
ผมก็คือ แชมเปี้ยน โห เสียงมึงก็
Take it in, because I am the best there is, and someone like me comes around only once in a generation.
<laughs> โอ้หยิ่ง มากเลย นะฮะแต่ว่า แพ้
Are we done here?
<laughs> จบยังสัตว์ฮะเย็บยิ้ม
There you have it. Back to you guys.
<laughs> มาแมตช์ที่2นะครับผมอันนี้คือแมตช์1-1 อย่างเป็นทางการนะฮะ
The following contest is scheduled for one fall,
ของน้องแมนนะฮะ โอ้โหใส่ตูดซะข้ามเลย ข้ามเลยข้ามเลยเจอใครวะเนี่ยมา
making his way to the ring.
เจออาร์ทรูธนะฮะไอ้ jobber นะฮะกูจะเตะมึงให้ไส้ติ่งแตกเลยเย้อาร์ทรูธดูฉากเปิดตัวหน่อยหน้ามันเหมือนมากเลยนะฮะ
Do you want to talk about eclectic offense?
นี่คือแมตช์แรกอย่างเป็นทางการของ น้องแมนนะผมเอ้า
It's Tyler Breeze. This is going to get interesting.
แล้วไทเลอร์บีมันออกมาทำไมวะ
Real interesting.
ผมกำลังปั้มอยู่นะฮะเอายังไงอะมันออกมาหาเรื่องใครครับหาเรื่องผมหรือหาเรื่องอาร์ ทูธ
Oh, that's one way to make your lunch come back up.
แล้วมันออกมาดูมันมาเดินตรงนี้นะฮะ
Back inside the ring now.
ไม่เป็นไรเราปั้มก่อนนะ ครับ
And that's where the action belongs, inside.
นี่ไง
Oh, out of nowhere.
นี่ไงสัตว์
A textbook maneuver there.
นี่ไง ลงไปกองซะจับใส่ chokeslam ไหมไม่ใช่ครับผมยกข้ามหัวแล้วฟาดแม่งเข้าไปสัตว์
What is he doing out there? This match might take a turn for the worse real, real soon.
อะไรวะ ไอ้ที่นี่ อะไรของมันวะ มัวแต่ไปสนใจมันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ได้แพ้กันพอดีคือผมกดอะไรไม่ได้นะตะกี้ เหมือนมัน มากวนตีนผมอะ
Wow, what a slam to the ground.
มึงปล่อยเลยมึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อยไม่ ปล่อย
Looking to be in great shape here.
ไม่ปล่อยไอ้สัตว์
It doesn't appear as though any damage has been done.
ไม่ปล่อย ไอ้สัตว์ จับมา reverse แล้วก็ นี่ไงต่อยแม่งล่วงเลยยังไงเอาเฮ้ยไทเลบิส มันกระทืบอาทูธเหรอ เออกระทืบมาให้หน่อย ดิ
So much on the line of this one, and like they say, on any given night, anything can happen in WWE.
กระทืบให้ หน่อย เอา อาทูธกระทืบคืน อะไรวะ
That's something I learned early on in my stay here in the WWE.
ฮะ
Yeah, like the night I beat you.
Yeah, absolutely anything can happen in the WWE.
มันทำอะไรกัน อยู่ <laughs> อ๋อมันเป็น เพื่อนกันเหรอ
Even that.
อ่ะ
Folks,
เดี๋ยวกูงง
Tyler Breeze being controlled now.
เฮ้ยกรรมการนับ10เลยสัตว์ มันทำอะไรกัน อยู่วะ
Back into the ring now.
Yeah, and this is good. This is where the action needs to be.
ฮะ มึงไป ปรึกษาหารือกันเหรอปรึกษาหารือกันเหรอจ๊ะ
And he's heading back in.
นี่
I can't blame him.
ฟาดเขา ให้
Nothing good is going to happen out here on the floor.
ปรึกษาหารือ โดนถีบหน้าอาทูลากศพออกกลัววะ กดแล้วมันถีบหน้าหน่อย มันกดเลยเหรอ
Hey, the shoulders are down.
มึงเวอร์แล้วมึงเวอร์แล้ว เดี๋ยวมึงเจอ spear ไอสัตว์
A knockdown, drag-out brawl, complete with a big stomp.
โอ้ยเตะหลัง กู อะไร จ๊ะ
Man, these guys are...
There's no coming back from that.
spear แม่งเลยแม่ย้อย
That was a heavy shot.
ยำตับ เป็ด
He's setting it up.
มึงลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมา แย้กับหายเหยื่อ
Look at this.
The Pele kick.
นี่ไง
The end is near. This one's almost over.
bicycle kick อ่ะ กดเลยจานนับ
He goes for the quick pin attempt.
one
Count, ref, count.
two เฮ้ย มันทนได้ครับ เฮ้ยอาทรูธมันจะใส่ท่าไม้ตายผมครับ อาทรูธ นี่ไง แก้ได้สวยงาม
Incredible counter. Quick thinking to avoid that. When R-Truth begins his motion and connects with the lie detector, it usually means the match is over.
สวยงาม เอาแล้วมึงตากูใช้ท่าไม้ตายบ้าง เฮ้ยมันมา เสือกอะไรของมึงวะ ไอ้เหี้ย
The way Truth runs full speed at an opponent and then sends himself like a missile is just awesome.
มึง ก็อย่าไปยุ่งกับ มัน
Oh, look at this.
ดูดิไอ้เหี้ย
So damaging.
โอ้ จบเลย เจ๋งเลย ไอ้อะไร วะ
Looking to catch him off guard.
โอเค
Quick ref count.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไอ้ไทเลอร์บีทมันอะไรของมันวะมันกวนตีนผมนะฮะ ผมยังไม่มีความแค้นอะไรกับมันเลยมึงอยากมาสร้างความแค้นให้กูเหรอ
Ow!
ฮะ ฮะ นี่ไง
Oh, come on.
ถ้าไม่ตายไม่ค่อยเท่เท่าไหร่วะ
The ref has no idea what's going on right now.
<laughs> อยากจะต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ดูดิ นับแล้วมันคุยกับอาจารย์อยู่อะไอ้เหี้ยนี่อะไรของมึงวะ คานเหรอ มึงจะคานไปไหนหันหน้ามา เออสัตว์ตายนะ เรียบร้อย อย่าเสือกนะไอ้ เหี้ย นั่นน่ะ
And he goes for the cover.
This is it.
2
The lie detector, he did it.
3
What a huge win.
โอ้ชัยชนะนัดแรกของน้องแมนนะครับผม ในที่สุดก็ได้แล้ว
Oh, they mesmerized.
ไอ้เหี้ยนั่นจริงๆ
Let's take a look back on that.
ผมจะชนะนานแล้วล่ะถ้าไอ้เหี้ย
You want to talk about crap?
นั่นไม่มาเสือกนะฮะ เย้
Here is my guest tonight.
เอาสัมภาษณ์อีกแล้วนะฮะ อะไรอ่ะ
Let's talk about Tyler Breeze.
อีนี่เขาเห็นเล่นหน้าเล่นตาเหลือเกินนะ
He interrupted your match tonight to ambush you.
โอ้ตัวไม่ห่างกันมากเลย
Have any thoughts you want to share on that?
มันถามเรื่องที่ว่าไทเลอร์บีทมันออกมากวนตีนผมระหว่างแมตช์นะครับผมมึงยังไม่ถึงชั้นกูหรอกวะ
He's not on my level.
มึงยังไม่ถึงชั้นกู
He shouldn't even be in the ring with me.
หรอก
I'm gonna make quick work of him and move on to bigger and better things.
โอ้ยอ ย่ามาแสหา เรื่องกับกูเลย
That's all I gotta say about that.
กากคนนึงเท่านั้นแหละไม่มีค่าคู่ควรจะมาสู้กับกูบนเวที
There you have it.
มาเล่นหน้าเล่นตา
Back to you guys.
แมตช์ต่อไปครับผมได้เวลาสะสางปัญหากับไทเลอร์บีทแล้วนะฮะมา
This should be an incredible matchup.
กวนตีนนักเหรอกวน
I mean,
ตีนนักเหรอครับพี่
both men have extensive offensive repertoires, lasting endurance, and an insatiable appetite to be number one.
ผมไม่ทำอะไรให้พี่ ครับ ทำไมจู่ๆพี่ก็ถึงได้ออก มา ขัดจังหวะผม เมื่อกี้นี้นี่ฮะบีบนวดนวดนวดให้ มันเจ็บเหรอวะท่านี้ ฮะ กระทืบดิกระทืบมันดิ
Turning it around, it's Tyler Breeze with the reversal.
อะไร วะสวนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสวนได้เราสวนได้ นี่ไง
Quick thinking to avoid that.
จับมา reverse แม่งออกไว้นอกสนาม แล้วก็จับมันไม่เอาดีกว่าชกแม่งเอาไว้ดีกว่า
He'll be feeling the effects of that for a while.
ชกแม่งไว้แล้วเราก็ปั๊มถ้าไม่ตาย <laughs> มาเร็ว
The next, you're on your back looking up the lights.
นี่ไง arm drag เข้าไป นี่ฟาดแม่งเข้าไปท่าเหี้ยมันเรียกฟาดแม่งเข้าไป
My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack.
กระทืบ เล่นงานขามันดิ กูหมั่นไส้
And I hope we can get a doctor out here as a precaution.
ทำอะไรอ่ะ แล้วมึงไปหยิบมันขึ้นมา ทำไมวะนะ
Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
อ๋อ โอเคโอเค กระทืบ กระทืบ มึงนะ มันกาก
Woo, a little showboating going on here.
ไอ้กาก
That shot was perfect. If you get hit with a lot more of those, getting nailed once turns into a full-scale beating.
ใส่ turnbuckle spear ครับผม นี่เข่าแดกเข่าเข้าไป
Oh, you talked about getting flattened.
โอเคตายหรือยังครับ ตายหรือยังครับไม่ตายฮะ
Oh, my. Right to the back of the head.
นวดแม่ง เข้าไปนวดแม่งเข้าไปเดี๋ยวก็ตาย
Everybody to their...
โอ้ย spinebuster ครับผมไม่ใช่
It's got to be over now.
spear ครับ โอเค ใส่ท่าไม่ตายใส่ท่าไม่ตาย
Extra slow getting back to his base here.
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาอย่าแก้ นะอย่า
Not this.
แก้ นะไอ้เหี้ยมัน
He's looking at it again.
โอ้
The Pele kick.
ย
The end is near.
เสียวเลยนึกว่ามันจะแก้นะครับ
This one's almost over.
โอ้โหเต็มๆเลยครับ ตายแล้วครับพรุ่งนี้ยังไงก็ตายครับ
Looking for all the glory here.
เฮ้ย อ๋อมันสละเกตท่าไม้ตายเพื่อที่จะดิ้นหลุดครับ โอ้โห
These competitors trying to keep their wits about.
ขึ้นเชือกเลย ขึ้นเชือก เลย
Oh, and he eats the canvas.
อ้าวว้าวอีก มันสละเกตท่าไม้ตายเพื่อที่จะดิ้นหลุดออก มา
Tyler Breeze taking advantage right now.
โอ้ยเฮียไม่จบไม่สิ้นสักทีว่ะ มึงนี่มึงหันหน้ามา ทำอะไรเนี่ย อุ้ย เอาหน้าฟาดกับ
What force.
turnbuckle นะฮะ
I thought the canvas would break. That slam was powered by superhuman strength.
โอเคขึ้นเชือกดีกว่านะครับ นอนอยู่เฉย
Unbelievable. Oh, man. How do you stand after an attack like this?
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยผม
The shoulders are down.
one two โอ้ยังอีกเหรอ มึงไอ้เหี้ย
He's simply reminding him.
มันยากเย็นอย่างวะนี่ normal นะครับ โอ้ยดูดิเหี้ย
Really pushing his opponent to the limit here.
Oh, this spells trouble.
โอ้
Tyler Breeze, what a maneuver.
อ้าวกดกูอีก
Can he score the pin?
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงโคตร เหี้ยเลยว่ะไม่
What a win.
ทำไม โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยบทจะดิ้นแม่ง ก็ดิ้นโคตรยากเลยแล้วเวลาผม
We got a couple of highlights here.
จับแม่งกด
Oh, those WWE competitors tore this arena apart.
ไม่ได้ ไอ้สัตว์
You want to talk
ห่วย จริงเอาละครับผมก็จบกันไปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเซิร์ฟนะครับผมกับน้องแมน career mode นะครับก็ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะระบบใหม่ของมันนะแต่ก็รู้สึกได้นะครับผมว่ามันค่อนข้างลื่นไหลกว่าภาคที่แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมมีอันดับด้วยนะครับคือจะไปชิงแชมป์มันต้องเป็นผู้ท้าชิงอันดับ1ก่อนนะฮะผู้ท้าชิงอันดับ1ตอนนี้ก็คือเควินโอเว่นนะครับส่วนของผมนะอยู่อันดับที่8นะครับตอนนี้ status มันก็ยังน้อยอยู่นะมี70เองนะอ๋อไอ้ไทเลอร์บีที่สู้ตะกี้ status ไม่ตั้ง83นะครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนตอนต่อไปนะสำหรับตอนนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับผมมาเปิดตัวเมมฟิสเดปายครับผมมาเลย